เรา มา รับชมรับฟังกันเลยนะครับ ขอเจริญพรท่านผู้ฟังทุกท่านที่ผ่านเข้ามาในวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการธรรมละบทภาค 2นะครับนี่เป็นตอนที่55แล้วซึ่งก็เว้นไปช่วงหนึ่งเลยเนาะ เว้นไปช่วงหนึ่งที่หลวงพี่ได้ไปปฏิบัติธรรมมานะครับตอนนี้ก็กลับมาออนอีกครั้งกับตอนที่55ของภาคที่2นะครับวันนี้ขึ้นเรื่องใหม่เหมือนเดิมเนาะคราวที่แล้วเนี่ยจบไปของเรื่องพระเมฆิยะเถระซึ่งก็เป็นตอนเดียวถ้วนเนาะจบไปแบบสั้นๆง่ายๆเลย วันนี้ขึ้นเรื่องใหม่เรามาใหม่ก็ขอจัดเต็มนิดนึงมีด้วยกันทั้งหมด4ตอนนะครับเรื่องของภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นอีกเรื่องนึงนะ ภาค2นี้ก็มีไปแล้วเรื่องนึงใช่ไหม ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเนี่ยหมายถึงเวลาเรายกตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่งที่ไม่มีชื่อ เราก็จะยกด้วยคำว่าท่านหนึ่งแบบเนี้ย มีชายท่านหนึ่ง อะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นภิกษุรูปหนึ่งนะครับ เหมือนกับว่ายกขึ้นมารูปหนึ่งไม่ได้มีชื่อเฉพาะแต่เป็นรูปนี้แหละแล้วก็เป็นเรื่องราวของรูปนี้นะครับก็เป็นอีกรูปหนึ่งคนละรูปกับเรื่องก่อนหน้านู้นเนาะอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีด้วยกัน4ตอน บอกได้ว่า สนุกแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้เริ่มต้นกันตามชื่อเรื่องเลยแยกหมู่เรารอด จะไปเป็นอย่างไรก็ต้องมาติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนาะตามธรรมเนียมของรายการที่หลวงพี่ก็จะทำเป็นประจำนะครับ ก็จะขอกราบทำความเคารพหนังสือที่นำมาอ่านก่อนหนังสือที่มีชื่อว่าพระธัมมปทัฏฐกถาแปลภาคที่2เล่มนี้นี่เอง ซึ่งในระหว่างที่หลวงพี่ทำความเคารพอยู่นี้ก็อยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้รวมใจนิ่งๆทำใจสบายๆจะได้เตรียมรองรับธรรมะกันต่อไปนะ เราก็มารับชมรับฟังกันเลยนะครับเรื่องของภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เริ่มเรื่องที่พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ทุนนิคหัสสะละหุโนเป็นต้น ซึ่งก็ได้ยินความมาว่า มีบ้านตำบลหนึ่งชื่อมาติกะคาม อยู่ใกล้กับเชิงเขา ในแว่นแคว้นของพระเจ้าโกศล ภายหลังวันหนึ่งเนี่ย ภิกษุประมาณ60รูป กราบทูลอาราธนาให้ตรัสบอกพระธรรมกถา จนถึงพระอรหันต์ในสำนักของพระศาสดา แล้วได้ไปสู่บ้านนั้นเข้าไปเพื่อบิณฑบาต ลำดับนั้นเองเจ้าของบ้านเนี่ยที่มีชื่อว่ามาติกะ ซึ่งก็มีมารดาของเจ้าของบ้านนั้นอยู่ มารดาเนี่ยได้เห็นภิกษุเหล่านั้นแล้ว ได้นิมนต์ให้นั่งในเรือนของตน แล้วอังคาสด้วยข้าวยาคูและภัตตาหารอันมีรสเลิศต่างๆ อังคาสก็เหมือนกับจัดถวายจัดเลี้ยงดูนั่นแหละนะครับ ซึ่งถาม ต่อไปเลยนะว่า มารดาเนี่ยก็ถามพวกภิกษุนะว่า พวกท่านเนี่ยประสงค์จะไปณที่ไหนพระเจ้าข้า ภิกษุเหล่านั้นก็บอกว่า พวกฉันมีความประสงค์จะไปสู่ที่ตามความผาสุกมหาอุบาสิกา เรียกเป็นอุบาสิกาเลยเนาะ นางทราบว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายเนี่ย ชะรอยจะแสวงหาสถานที่สำหรับจำพรรษาเป็นแน่ จึงได้หมอบลงที่ใกล้เท้าแล้วกล่าวว่า ถ้าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักอยู่ในที่นี้ตลอด3 เดือนนี้ไซ ดิฉันจักรับสรณะ3ศีล5และทำอุโบสถกรรม รับสรณะ3ก็คือถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนั่นเองนะครับ ที่เราอาจจะเคยได้ยินนะพุทธังสรณังคัจฉามิ แบบนี้นะครับก็รับสรณะ3ศีล5ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วปาณาติปาตาเวรมณีเนาะ เป็นต้นนะครับอุโบสถกรรมก็คือไปลงโบสถ์ฟังธรรมนะครับวันพระนั่นเองนะ ภิกษุทั้งหลายก็ปรึกษากันว่า เราทั้งหลายเมื่ออาศัยอุบาสิกานี้ ไม่มีความลำบากด้วยภิกษา จักสามารถทำการสลัดออกจากภพได้ ดังนี้แล้วจึงได้รับคำ ซึ่งนางเนี่ยก็ได้ชำระวิหารอันเป็นที่อยู่แล้วถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นเนี่ยเมื่ออยู่ในที่นั้น วันหนึ่งได้ประชุมกันแล้วก็ตักเตือนกันและกันว่า ผู้มีอายุ พวกเราไม่ควรประพฤติโดยความประมาท เพราะว่ามหานรก8ขุม มีประตูเปิดร่าคอยท่าพวกเราเหมือนอย่างเรือนของตนทีเดียว ก็แล พวกเราได้เรียนพระกรรมฐานในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่แล้วจึงมา ก็ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันใครๆผู้โอ้อวด แม้เที่ยวไปตามรอยพระบาท ก็ไม่สามารถให้ทรงโปรดปรานได้ แต่บุคคลผู้มีอัธยาศัยเป็นปกติเท่านั้น สามารถให้ทรงโปรดปรานได้ ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด พวกเราไม่ควรยืน ไม่ควรนั่งในที่ที่เดียวกันสองรูป แต่ว่าในการเป็นที่บำรุงพระเถระในเวลาเย็นแล และในการเป็นที่ภิกษาจารในเวลาเช้าเท่านั้น พวกเราจักรวมกัน แต่ในการที่เหลือจักไม่อยู่รวมกันสองรูป และก็อีกอย่างหนึ่งแล เมื่อภิกษุผู้ไม่มีความผาสุกมาตีระฆังในท่ามกลางวิหารขึ้นแล้ว พวกเราจึงจักมาตามสัญญาแห่งระฆัง แล้วทำยาให้แก่ภิกษุนั้น อันนี้เป็นกติกาที่พวกภิกษุนะครับได้ตั้งกันขึ้นมาเนาะ ก็คือตัวเองก็อยากจะประพฤติปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมได้นะครับ อยากเป็นพระโสดาบันบ้างเป็นพระอรหันต์บ้าง แต่พอว่า วิธีการของท่านเนี่ยก็คือ ตั้งใจแยกกันอยู่นะครับ ต่างคนต่างปฏิบัติตนของตัวเองเนาะก็มารวมกันแค่บางเวลาเท่านั้น เพราะว่าได้มีเนี่ยคำบอกนะครับว่าผู้โอ้อวด ไม่สามารถให้ทรงโปรดปรานได้แม้จะไปเที่ยวกราบรอยพระบาทที่ไหนก็ตาม ก็คือเหมือนกับว่า มีคนที่พยายามอวดว่าตัวเองทำดีอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ไปบอกว่าตอนนี้เราได้กราบรอยพระบาทแล้วแต่หาใช่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยจะเป็นที่โปรด ของพระพุทธเจ้าไม่ คนที่จะโปรด เป็นคนโปรดของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือต้องตั้งใจศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้บรรลุธรรมนั่นเองเนาะ เมื่อภิกษุเหล่านั้นเนี่ยทำกติกากันอย่างนี้อยู่ วันหนึ่งอุบาสิกานั้น จำได้ไหมอุบาสิกาก็คือคนเดิมที่ได้ขอให้อยู่เนาะ ได้ให้บุคคลถือเภสัชทั้งหลายมีเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้น อันชนทั้งหลายเนี่ยมีทาสและกรรมกรเป็นต้น แวดล้อมเดินไปสู่วิหารนั้นในเวลาเย็น แต่กลับไม่เห็นภิกษุทั้งหลายในท่ามกลางวิหารเลย จึงได้ถามพวกบุรุษว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายไปเสียณที่ไหนหนอแล เมื่อพวกเขาบอกว่าแม่คุณ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักเป็นผู้นั่งอยู่ในที่พักกลางคืน และที่พักกลางวันของตนของตนเท่านั้น แล้วจึงได้กล่าวต่อไปว่า อันนี้คือมารดากล่าวเนาะ ฉันทำอย่างไรเล่าหนอ จึงจักสามารถพบพวกพระผู้เป็นเจ้าได้ ลำดับนั้นเองมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยที่รู้กติกาของภิกษุสงฆ์จึงได้บอกกับอุบาสิกานั้นว่า แม่คุณ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักประชุมกันในเมื่อบุคคลมาตีระฆัง นางจึงให้คนตีระฆัง ภิกษุทั้งหลายได้ยินเสียงระฆังแล้วก็ออกจากที่ของตนของตนมาด้วยสำคัญว่า ภิกษุบางรูปจักไม่มีความผาสุก จึงประชุมกันในท่ามกลางวิหาร ภิกษุทั้งหลายเนี่ยชื่อว่าจะเดินมาโดยทางเดียวกันแม้สองรูปไม่มีเลย นะครับก็คือต่างคนก็ต่างมาจากที่พักของตนเองเนาะ ที่บอกว่าภิกษุบางรูปยังไม่มี ความผาสุกเนี่ย ความผาสุกในที่นี้ก็คือเหมือนกับความสบายสบาย ที่เราถามกันว่าสบายดีไหม นี่แหละคล้ายๆกันนะครับก็คือภิกษุอาจจะไม่สบายอยู่นั่นเองเนาะเขาก็จะมารวมตัวกันจะได้อุปถากดูแลแล้วก็ให้อยู่ให้ยานะครับ เมื่ออุบาสิกาได้เห็นภิกษุรูปหนึ่งหนึ่งเท่านั้น เดินมาจากที่แห่งแห่งหนึ่ง จึงคิดว่า ชะรอยพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นบุตรของเรา จักทำความทะเลาะวิวาทแก่กันและกัน ดังนี้แล้วได้ไหว้ภิกษุสงฆ์แล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญท่านทั้งหลายได้ทำความทะเลาะกันหรือ ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า พวกฉันหาได้ทำความทะเลาะวิวาทกันไม่มหาอุบาสิกา แล้วท่านผู้เจริญถ้าพวกท่านไม่มีความทะเลาะวิวาทกันไซ เมื่อเป็นเช่นนั้นเหตุไรพวกท่านจึงไม่มาเหมือนมาสู่เรือนของดิฉัน มาโดยรวมกันทั้งหมด นี่กลับมาทีละองค์ทีละองค์จากที่แห่งหนึ่ง มหาอุบาสิกา พวกฉันเนี่ยนั่งทำสมณธรรมในที่แห่งหนึ่งอยู่ พ่อคุณทั้งหลายชื่อว่าสมณธรรมนั่นคืออะไร แล้วคืออะไร เราก็ต้องมาติดตามชมกันในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะถึงเรื่องของอุบาสิกาที่กำลังสอบถามนะครับพวกภิกษุที่ปฏิบัติธรรมแยกเนี่ย แยกหมู่กันจนกว่าจะรอดเนี่ย เราก็ต้องมาติดตามว่ารอดจริงไหมนะครับแต่ที่บอกว่าแยกกันปฏิบัติธรรมแล้วก็ใช้คำว่าสมณธรรมเนี่ยแหละสมณธรรมคืออะไร อันนี้ก็ต้องมาติดตามกันในวันพรุ่งนี้ต่อไปส่วนบาลีวันนี้ขอนำเสนอคำนี้ครับเป็นคำง่ายๆที่เราเจอกันอยู่แล้ว นาน นานแล้วเนาะที่เราไม่ได้มาเจอศัพท์บาลีนะครับวันนี้ก็มาเปิดกันที่คำง่ายๆก่อนแล้วกันเนาะ เภสัชชัง แปลว่ายานะครับหรือว่าเภสัชนั่นเอง ซึ่งคำนี้ เป็นคำที่ภาษาไทยเรามาใช้เยอะมากเนาะอย่างเช่นคำว่าเภสัชยกรนะขออภัยเภสัชกรนะครับเภสัชกรที่แปลว่าหมอยาหรือว่าคนจ่ายยาตามร้านเภสัชเนาะเนี่ยเห็นไหมก็มีคำว่าร้านเภสัชด้วยร้านขายยา อันเนี้ยพูดถึงยาหมดเลยใช่ไหมครับดังนั้นคำว่า ยาในภาษาบาลีก็เลยเป็นศัพท์คล้ายๆกันเภสัชชังนั่นเองนะครับแปลว่ายา หรือว่าเราเรียกกันว่าเภสัชนั่นแหละเนาะ ธรรมะที่เอามาเล่าให้ฟังเป็นทีละบท รับรองว่าสามารถจดไปใช้ได้ไม่มีวันหมดแน่นอน วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ให้หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข มีความสุขแช่มชื่นเบิกบาน ตลอดวันตลอดคืนและตลอดไปกันทุกคนเลยนะ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัย แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้ะ